สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้มาเล่นกับน้องนาบีนะคะ วันนี้นาบีอยู่ไหนเอ่ย อ้าวอ้าวอ้าว เข้าไปอยู่ในกระเป๋า ใครเอาเข้าอ่ะลูก พ่อเอาเข้าหรือเปล่า หรือว่าหนูเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเอง นาบีเนี่ยเป็น เอ่อ คือถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้ามีถุงหรือกล่องอะไรนิดนึงเนี่ย เขาจะเข้าไปอยู่ข้างในเลย ชอบ อันนี้ก็กระเป๋า กระเป๋านี่เป็นกระเป๋าที่พ่อเขาใส่ ใส่ของไปทำงานนะคะ ก็จะเข้าไปอยู่ข้างใน <laughs> พ่อเลยมาแขวนไว้ที่ไหนลูก หน้าประตูห้องน้ำ <laughs> อยากออกมาหรือไม่อยากออกมา ไม่ออก จริงๆเขาออกได้ <laughs> แต่อยากจะเล่น อ่ะ เดี๋ยวจะไปเลียละ ดู ดูเลียสายกระเป๋า เอ๊ะ ดม เอา หา หาอะไรกิน <laughs> จะออกมาไหมลูก ไม่ออก ออกไม่ออก ยัง ยัง ยังอยากอยู่ข้างใน ยังอยากอยู่ข้างในอยู่เนาะ อ้าว <laughs> ออกมาแล้ว แล้วมานั่งคอยใครเนี่ย ฮะ ออกจากกระเป๋ามาแล้ว หนูมานั่งคอยใครคะ หืม จะไปไหน น่ะ ดูทำตา ดูทำตา มันไส้หาวด้วยอ่ะ เอ้ย หาวฟันหลอ ฟันหลอใช่ไหม ดูหู หูถ้าหูผึ่งผึ่งเงี้ย คือแบบว่า อย่ามายุ่งกับฉันนะอะไรประมาณเนี้ย จริงไหม หืม อย่ามายุ่งกับหนู หงุดหงิด แม่พูดมาก หรือเปล่า หืม หนูอยากอยู่คนเดียวเงียบๆ อยู่คนเดียวเงียบๆลำพังหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> หูผึ่งอีกแล้ว เอ๊ะ จินจ้า อ่ะ ไปไหน มาอ้อน อ่ะ หลังโก่งมาแล้ว อ่ะ จะไปไหน จะมาถู จะมาทำ <laughs> เกา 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 <laughs> แกล้ง แกล้ง เอ้า พ่อตะโกนมาบอกว่าถ้าลูก ถ้านาบีกินอาหารอยู่อย่าไปยุ่ง จะไปไหน จะไปห้องน้ำ หนูจะไปห้องน้ำหนูใช่ไหม ก็จะมีกระบะทรายของเขาก็วางอยู่ตรงหน้าบ้าน เขาก็จะมาทำธุระส่วนตัวของเขาตรงเนี้ย แต่พ่อนาบีตะโกนออกมาบอกว่าอย่าไปใกล้ <laughs> เดี๋ยวอึงอาไม่ออก <laughs> ใช่ไหม นั่งนั่งฟินกำลังมองกำลังนึกอยู่ใช่ไหมว่า เอ๊ะวันนี้เราจะทำอะไรกันดีใช่ไหม ไปไปหาพ่อ ไม่ไปอาบิดขี้เกียจอาบิด แหมหมั่นไส้ อ่ะมาขูด อยากจะใส่ชุดฮันบกเหรอนี่กระเป๋ากระเป๋าชุดฮันบกกับเอ่อชุดประจำชาติเกาหลีนะคะ ไปเอามาเมื่อวานเนี่ยไปเอาจาก บ้านอ่าของโคโมเขา แล้วแล้วทำอะไรเนี่ยทำอะไร อยากให้แม่เล่นด้วย ให้เกา ไม่เอา ไม่ใช่ ยืดบิดขี้เกียจ ทำอะไรอ่ะอะ จะเปิดซิปกระเป๋าเหรอ อืม จะเอาชุดฮันบกออกมาเหรอ อ่ะไปละไม่เอาไม่เล่นด้วยอ่ะเข้าไป อ่ะก็มาข่วนเล็บอันนี้ตรงตรงนี้เป็นที่ข่วนเล็บของน้องแมวนะคะ ไปไหนต่อ จะไปไหนต่อ จะไปซ่อนหลังประตู นี่คือหลังประตู เอาถุงถุงใส่น้ำยังไม่ได้เอาออกไป จะเข้าไปอยู่ข้างใน ถ้ามุดเนี่ยชอบมุดนะ โอเคโอเค